สะพานลาวญี่ปุ่นเดินทางไปด่านกันจ้า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เดี๋ยวเราหาซื้อวัตถุดิบไปแคมปิ้งกันเย็นนี้ ไข่มดแดง 50 บาท เอาจานหนึ่งค่ะมีหน่อไม้ มีน้ำยานางเห็ดเพาะผักหวาน ดอกกระเจียว เย้ ได้หลังคาแล้ว รอดและลืมเอาครกมาด้วย ได้อยู่ได้อยู่ ไข่มดแดงลงไปจ้า หอมมาก เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานเขาเรียกสะพานอะไร สวยนะสะพานนั้นอะ
สะพานลาวญี่ปุ่น
ใช่ไหมสะพานลาวญี่ปุ่น
ไม่แน่ใจเราไปดู
ใช่แล้ว สะพานลาวญี่ปุ่น ฟ้าครึ้มๆนะ
นี่ฝั่งนี้มีคนหาปลากลางโขงเต็ม
เขาหาปลาเต็มเลย นี่เห็นพระบนวัดภูสาเล่าเลย เหมือนไม่สูงนะ แต่ว่าตอนที่เราขับรถขึ้นไปนั้นสูงมากนะ
สูงสูง
เราขึ้นไปข้างบนนะชมวิว ลงมานะสวยมากเลย
เห็นวิวเมือง
ใช่
แทบทั้งหมดเลย แต่รอบหน้าถ้าเราจะไปแล้วพี่จะพาปอเดินขึ้นบันไดขึ้นไป
เขาจะมีแบบว่าเดินขึ้นไปก็ได้เดินขึ้นบันไดเนาะแล้วก็ขับรถไปก็ได้
แต่ว่าคนท้องถิ่นที่เนี่ยเขาชอบมาวิ่งออกกำลังกายขึ้นไปข้างบน
เราเห็นคนไปวิ่งออกกำลังกายเยอะมากเลยอ่ะเขาวิ่งขึ้นนั้นน่ะโอ้โหเราแค่มอไซค์ยังแทบไม่รอดเลยอ่ะ
เขาใส่ยังไง
<laughs> นี่เข้าไปทางนี้ ทางเข้าวัดภูสะเล่าเนี่ยจะมีบันไดเดินขึ้นไปเลยเนี่ยมองเห็นบันไดเลย โอ้ รอบหน้าเดินไหมพี่อุ๋ย
ได้
<laughs> ไปเดินทางไปด่านกันจ้า โอ้ดูเขาขายน้ำอ้อยแล้วน่ะกองอ้อยแล้วน่ะ โอ้โห
ขายดี
ทุกร้านเลย โอ้โห ขายดีมากอ่ะอ้อยกองเบ้อเริ่มเลย เท่าไรจ้า 9,000 กีบ
วัดเก้าพันแล้วก็
กระทรวงโยธาธิการและขนส่งบ้านขะแยง นี่ทางไปด่าน ควายเล่นน้ำ <laughs> ควายอ้วนมากเลยอ่ะ โอ้ เต็มเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่วังเต่า เมืองโพธิ์ทอง 9,000 กีบ 9,000 กีบอันนี้เป็น ของกระทรวงโยธาธิการขนส่งสถานีบ้านวังเต่า อันเมื่อกี้สถานีบ้านคันแยงใช่ไหมอันนี้สถานีบ้านวังเต่ามีหลายสถานีอยู่นะที่เราผ่านมาอาเกียนแล้ว
น่าจะประมาณเนี่ยหมดแล้วแหละ3 สถานี
3 สถานี
จนเราถึง
ถึงด่านเลยเนาะก็โอเคสถานีละ 9,000 กีบจากตรงปากสีเนาะที่ข้ามมา เดี๋ยวปอกับผุยต้องแยกกัน ปอต้องไปฝั่งขาออกของ คน ผุยจะต้องเอารถออกตรงนี้ปอจะต้องขึ้นไปนู่นโอเคแยกกัน
เข้ารถเขาไปเลยบอจังไหนครับหรือว่าจอดเราย่างเขาไปหาขึ้นก่อน เอกสารไหม จอดนี่บอกแล้วก็ย่างลงไปก่อนเนาะ
อ๋อนั่นจอดแบบเขานั่น
อ๋อแต่ว่าคนอันผู้โดยสารนี่แยกไว้สิ
ผู้โดยสารแยกไปนู่นเนาะ
เอาบ่ค่อยได้ออกทางนี้นะออกจากทางเวียงจันทน์นะครับโมโห
โอเคขอบใจ <laughs> นี่เดี๋ยวผู้ต้องไปตรงนี้ เอารถไปแล้วก็คนผู้โดยสารต้องแยกไปทางนี้ แล้วก็ไปเจอกัน ฝั่งโน้นจ้า เจอกันฝั่งไทยจ้า เย้เรียบร้อยข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้เพิ่งขายของ มีดอกกระเจียวมีเห็ดเผาะเนาะ โอ้เห็ดเผาะ เผาะอ่อนๆเลยเป็นกำลังขัดเลยเนาะ ขัดกันสดๆแบบนี้เลยอ่ะผุยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปซื้อของร้านค้าฝั่งนู้นเครื่องดื่มจะได้คนละ1แพ็ค
6 กระป๋อง
<laughs> เครื่องดื่มผู้ใหญ่ของในร้านเขานะมีหลายอย่างนะของฝากมีขนมช็อกโกแลต น้ำหอมยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยจ้า คิดถึงจังเลย นี่เดี๋ยวเรามาเดินตลาดเพราะอยากได้ไข่มดแดงอ่ะไม่รู้เขามีหรือเปล่าเดี๋ยวเราหาซื้อวัตถุดิบไปแคมปิ้งกันเย็นนี้ คลิปยังไม่จบนะจ๊ะอยู่กันไปจนถึงกลางคืนนู่นแหละจ้า เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบทำอาหารกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะ
ไม่มีนะเป็น
อยาก กินไข่มดแดงแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนู่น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 
มีไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวหาลอง
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนโอ้รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาหาวัตถุดิบกัน สำหรับ แคมปิ้งเย็นนี้ นี่
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ค่ะดอกกระเจียวก็งามงาม มะแงวที่นี่ก็มีนะ นี่ก็มีเครื่องปรุงเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราซื้อหอมแดงด้วยหอมแดงไปแกง ไม่มีหอมแดงเราไม่มีเครื่องปรุงเลย ผักเป็นถุงๆ นี่ มะเขือ เขือเทศ แมงจีนูน
ครับ
แมงจีนูนนี่ไข่มดแดงมีแม่เป้งด้วย ไข่มดแดงเขากำลังตั้งร้านเลยเนาะ กำลังตั้งร้านนี่อาหารทะเลก็มี อาหารทะเลหอยแครงปลาหมึก นี่นี่พร้อมแกงเลยนี่ นี่นี่นี่พร้อมแกงเลย มีน้ำยานาง มีหน่อไม้ ค่ะแบบพร้อมแกงเลยเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าถ้าว่าในต้มจะเป็นแบบนี้
อืม
ตัวนั้นคือต้มแล้วแล้วก็ใส่น้ำยะนาง
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ใส่ปลาดงปลาแดกใส่พริกก็กินได้เลยเนาะ
แม่นปรุงเครื่องได้เลยค่ะ
โอ้ดีมากเท่าไหร่คะ
50
50เอาผักหวานด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็50ค่ะ
นี่
ผักหวานเนาะ
ตัวนี้เป็นยอดอ่อนจ้ะ
ใส่ผักหวาน เอาผักหวานด้วยโอ้หน่อไม้สดๆเขาก็มีแบบสดแต่ขาวขาวขาวจั๊ว100
ตัวนี้แบบสดบ่ทันได้ต้ม
บาท
ขอบคุณ
ค่ะไป
ไหนได้แล้ว
โอ้ถูกใจมากเลยแบบไม่ต้องไปเหลาไปปอกไปต้มอะไรแล้วแล้วเขาต้มมาแบบพร้อมแกงแล้วอ่ะหน่อไม้คือต้มมาแล้วครั้งหนึ่งรอบหนึ่งแล้วดีมาก
เทใส่หม้อเปิดแก๊ส
คนลงเม็ด ใส่ปลาร้าใส่พริกได้เลยป่ะทีนี้หาไข่มดแดงพริก
10 บาทค่ะ
ครับ
10 บาท
เคลื่อนบะพริกยังก่อนนี่
พ
บักพริกเกลือ
พริกเกลือบ่อยู่นี่
ริกเกลือ
นี่เรื่องบะพริกเกลือ
10 บาทโอ้แต่ใส่อันนี้ก็อร่อยนะ
แล้วแต่
ใส่อันนี้ด้วยก็อร่อยอะขาย
20ค่ะ
กำละ20
30 บาทค่ะ
ค่ะ นี่ดอกกระเจียวก็มี
ตรงนี้ดอกกระเจียวอะไร
หน่อไม้ก็มี ค่ะขายดีค่ะ
ครับ หลงขอบใจได้ป่ะนะ เพิ่งถามมา
<laughs> นี่ดอกกระเจียวงาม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 เลยอู้เขียดมีเขียดมีผักหวาน ดอกกระเจียว
คล้ายกันนะ
เห็ด อู้สะออนเนาะดู งามงามนี่
แม่เป้งแล้วจ้า
ค่ะ นี่ไข่มดแดง50 บาทอ่ะเอาจานหนึ่งค่ะ
ต้องทำแล้วนี่
อ๋อ
กินได้เลยอันนี้
อันนี้กินได้เลยเป็นเมี่ยงเนาะ
ก้อยอันนี้แม่เก่ง
ค่ะขายดีค่ะผักขะแยงเดี๋ยวเรายังไม่มีอ่ะ เอาผักขะแยงกำหนึ่งค่ะค่ะขายดีนะคะ ไปเหลือหอม หอมแดงอ่ะเราไม่มีหอมแดง ซื้อหอมแดง กระบุกบ่อ อีหลอกผักอีหลอกโอ้ข้างในซอยนี้ก็จะมีร้านค้าเหมือนกันนะเขามีหอมแดงแบ่งไหม อ่ะ
ถุงหนึ่งถุงละ20 บาท
20 บาทต้องใส่อะไรอีกนะ
ขอบคุณครับใจหน่อย
นี่แหละเนาะพริกสด ค่ะ ใส่พริกใส่หอมแล้วก็ปลาร้าปลาร้าเราไม่มีเดี๋ยวไปหาแวะซื้อ ปลาร้ายังไม่มี ปลาร้าหมดแล้วนี่ผัก
ยางเม็ดเม็ดเม็ดไปเลย
แมงลัก ใส่แมงลักก็อร่อยนะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นอีก เมื่อกี้เราเดินมากลางตลาดนะแล้วก็ไปทางโน้นเลย เราไปดูทางนี้ผัก เยอะแยะ เครื่องปรุง อ๋อใส่ถุงนี้เลยกับหอมนี่
เอาตรงนี้ก็ได้
นี่ได้ปลาร้าแล้วอ่ะพี่อุ๋ย
ไอ้ตังน้อง
35 บาท เก่งจังเลย ผงนัวไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเอาผงนัวไปด้วยหนึ่งอันเด้อเท่าไหร่ค่ะ
10 บาทค่ะตามราคาเลย
10 บาท 10 บาท อ่ะ
เอาไอ้อีกเอาใส่เลย
ผงหนัวผงหนัว
ใส่ เงินทอนของเรา
โอเคค่ะเก่งจังเลย
โอ้น้องขายพงขายผัก
เก่งเนาะขายของทำงานตั้งแต่เด็ก ทางนี้ก็จะเป็นของใช้รองเท้าของจักสาน ตะกร้า ตะกร้าสวยๆเลย ตะกร้ามีแต่งาม
80เอง
ๆมีโคก มีสาก กระติบโอ้เครื่องจักสานมีแต่งามๆดู กระติบข้าวเหนียว40 บาท
อ๋อไอ้ที่เขาใส่ขายตามร้านข้าวเนี่ย
ใช่อันเล็กๆแบบพอดีเสิร์ฟใช่ใช่ใช่
ที่ข้าวเหนียว ที่เขาพอดีเสิร์ฟเนี่ยคือไซส์ 40 บาทเขาขาย
ใช่ใช่ ใช่
น่ารักมากเลย
วันนี้ก็น่ารักเนาะสวย
เอาไว้ห่อข้าวไปโรงเรียนให้ลูก
<laughs>
จิบเข่า
ตะกร้าน้อย สวย
สลอมให้เรียกอะไรนะเนี่ย เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาน่าจะไว้ใส่แก้วนะแบบใส่แก้วเยติอ่ะเนี่ย
โอ้โหหรูหรา
เห็นไหมโอ้ จะเอาต้นอะไรคะผักอะไรคะ มาแบบเป็นต้นอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็เด็ดกินค่ะ
ขะแยง
ผักขะแยง โอ้มีผักคาวตองผักขะแยงอย่างนี้ค่อยๆกินไปเด็ดไปนะไม่ได้ซื้อเลยเห็นไหม
แดงด้วยค่ะด้วยค่ะอาหาร10 บาทจะไข่มดแดงค่ะ
ไข่มดแดงเห็ดเพาะ
พอโลละ250จะเอาบ่คะ
ป้า เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเห็ดบด
เฮ็ดพออ่อนก็มีจ้ะ
ผักหวาน หนังแห้งฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกขนมของฝากเนาะข้างในนี่ก็มีอุ้ยหอมอะไรอ่ะก๋วยจั๊บอุบลลาบต้มอ่อมนะข้างในมีร้านอาหารร้านลาบร้านก้อย ร้านลาบ
อันนี้ซอย 3
อย่างนี้ก็จะเป็นขนมเป็น
จำได้ว่าเราเคยเอารถมาจอดซอย6
ขนมใช่เรารถไปจอดข้างในแล้วก็
ซอย6 อันนี้ซอย 3
ข้ามด่านไป นี่ก็เป็นขนมไปหมดนู่นก็เป็นเสื้อผ้าเนาะไปอู้หนักนะไม่น่าเลยพี่บอกหนักหนักหนักแล้วเนี่ยหนักอะไรอ่ะ อ๋อหนักน้ำย่านางหรือเปล่า โอเคน่าจะเครื่องแกงน่าจะครบแล้วแหละ ไปหาที่แคมปิ้งเย็นนี้กันจ้า รถอยู่ไหนล่ะลงละ เขื่อนสิรินธร เดี๋ยวคืนนี้เราจะหาที่แคมปิ้งที่เขื่อนสิรินธรนี่แหละว่าเมฆดำปีเลยเนาะฝนตกแล้วด้วย ทางนั้นกำลังตกเลยมั้งน่ะ นี่เขาขายอะไรเต็มเลย ปลาเหรอ
ปลาแก้ว
อ๋อปลาแก้วปลาตัวเล็กๆจำได้แล้วจำได้แล้วเราเคยจอดซื้อแถวนี้แหละปลาแก้วแห้ง4
แก้วแห้ง เราเคยซื้ออยู่
ถุง 100โอ้เห็นเขื่อนเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ เรากำลังเลาะหาที่กางเต็นท์อยู่ แถวนี้ก็มีคาเฟ่มีร้านอาหารมีที่กางเต็นท์เยอะนะที่พัก เยอะแยะเลย ฝนตกเดี๋ยวลองเข้าไปถามก่อน ศรีสิรินแคมป์ ตรงไปหรือว่าเราต้องติดต่อเขาตรงนี้ใช่บ้านเขาไหมโอ้ใช่เขาเขียนป้ายว่าศรีสิรินบ้านหลังนี้ ถ้าเราไปจอด ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินมาก็ได้ โอ้โหลำไยพี่หุยกำลังออกเลย โอ้มะม่วงดกมาก
มีทางเข้าทางนี้หรือเปล่า
อ๋อนี่ไงเข้าทางนี้ก็ได้นี่
อืม
นี่อุ้ยวิวสวย ฝนปรอยๆหน่อยๆแต่บรรยากาศถ้าฝนตกขนาดนี้กำลังดีเลยชอบ
ลงไปเลยไหมหรือว่า
บรรยากาศดี เราอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ได้นะไม่ต้องลงไปลึกหรอกเพราะว่า กลัวฝนตก
ใกล้ๆเขาจะได้
กลัวฝนแรงแล้วแบบว่าน้ำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีโอกาสที่น้ำมันจะขึ้นมาอยู่นะคิดว่า
โอเคตรงนี้ก่อน
จอดใกล้ๆก็ได้ บรรยากาศมีเรือ น่าจะเป็นเรือหาปลาเนาะโอ้โหเมฆดำปีเลย เดี๋ยวเราไป ติดต่อข้างในก่อนศรีสิรินแคมป์สวัสดีค่ะจะมาติดต่อกางเต็นท์นะคะ
มาติดต่อกางเต็นท์มากี่คนครับ
ค่ะ 2 คนค่ะ
สองคน
ค่ะคืนละเท่าไหร่คะคนละ
คนละ100 บาท
ค่ะค่ะ
แต่ไม่มีเพื่อนนะวันนี้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เคยมาไหมครับ
ไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จะเป็นร้านข้างหน้านี่เลยครับห้องน้ำห้องอาบน้ำก็อยู่ด้านนี้
ค่ะ ค่ะค่ะอ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละพี่หวี กางเต็นท์คนละ100 บาท เดี๋ยวเรากางใกล้ๆตรงนี้ละกัน วิ บรรยากาศดีโอ้เขามีน้ำมีขนมขาย อ๋ออันนี้มีอาหารขายด้วยเหรอคะ
มีหมูกระทะค่ะ
อ๋อมีหมูกระทะขายด้วยหมูกระทะชุดละ269
มีหมูกระทะมียำ
บาท
ครับผม
ร้านปิดกี่โมงคะพวกน้ำพวกเครื่องดื่ม
ก็เปิดได้เรื่อยๆอยู่ครับผมแต่ส่วนมากก็ปิดพร้อมกันกับร้านหมูกระทะก็2-3 ทุ่ม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะไป
รอดูมะม่วง
มีหมูกระทะสั่งได้
ดูมะม่วงดูมะม่วง
อู้อันนี้พันอะไรคะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์เขียวใหญ่ครับ
พันเขียวใหญ่
ใช่
ดูใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก
โอ้โห เราเยอะด้วยนะ
โน่นดูข้างหลังเลยโดน
อู้
หลายพันธุ์ครับ
หลายพันนะครับขอดูหน่อยนะครับผม
เชิญครับ
<laughs>
นี่
โอ้โห ดกมาก
ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆเลย
โอ้โหลูกใหญ่ ดกอีกต่างหากมีห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ไปดูห้องน้ำก่อนเลยไหมห้องน้ำชายหญิง อันนี้ห้องอาบน้ำก็อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกชายหญิง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัว ปิดไฟปุ๊บห้องน้ำแยกชายหญิง
สะอาดมาก
สะอาดอ่ะ ไป
พอชอบ
เราถ้าฝนปล่อยๆอย่างเงี้ยบรรยากาศดีเลยอ่ะเหมาะสำหรับการแคมปิ้งนะ
เรามาตรงนี้เลย
ปอชอบ ใช่เดี๋ยวเรามาใกล้ๆเลย <laughs> กลัวเหงา <laughs> กางหลังคาบ้านก่อนจ้า เฮ้ได้หลังคาแล้ว รอดแล้ว เย้ โอเคให้เอียงนิดนึงก็เทน้ำไปทางนู้นแหละถูกแล้ว เผื่อน้ำขังเทน้ำนิดนึงชี้หลังคาเสร็จแล้วกางโต๊ะได้ ให้เดี๋ยวขยับเข้า นี่จะได้เห็นวิวฝั่งนี้ปอนั่งทางนี้แล้วกัน เสร็จแล้ว มาจ้า อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่มีคือข้าวเบื่อข้าวที่ตำแล้วก็แล้วตอนแรกอ่ะปอคิดว่าในตะกร้าเครื่องปรุงปอจะมีข้าวคั่วอาจจะใส่ข้าวคั่วแทนได้นะแต่ว่าลองมาหาแล้วข้าวคั่วก็ไม่มี
ข้าวคั่ว ตะไคร้ก็ไม่มี
ตะไคร้ก็ไม่มีลืมซื้อเห็นแล้วที่ตลาดน่ะตลาดตรงช่องเม็กอ่ะ
แต่ว่าที่มีอยู่มันก็น่าจะพอแกงได้แหละ ลองแกงมาดูว่าจะหน้าตาเป็นยังไง
เราแกงแบบน้ำไม่ต้องข้นก็ได้เนาะแกงแบบน้ำใสๆอ่ะ
น้ำใส
<laughs> เดี๋ยวจะลองดูเป็นรู้สึกว่าเป็นครัวแบบอัตคัดยังไงไม่รู้ <laughs> ตอนแรกอ่ะปอว่าเอ้ยเราไม่มีข้าวเบื่อเนาะไม่ได้แบบบินแช่ข้าวแล้วไปตำอ่ะแต่ว่าเราอาจจะมีข้าวคั่วที่ใส่แทนได้แต่ว่า ลองหาแล้วอ่ะ ไม่มีอ่ะสงสัยอยู่บ้านตอนที่เรา ทำลาบแล้วก็ลืมเอาครกมาด้วย อาจจะต้อง ใช้วิธี ทุบ อันนี้เอาทุบหอม ทุบพริกนี่ไว้เป็นลูกโดดแล้วกัน นี่ อู้ตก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 อะไรทุบล่ะคะเนี่ย อันนี้ไม่น่าได้เป็นแก๊ส น้ำมันเหรอ
แก้วพอไหมน่ะหนาๆน่ะ
อ่ะ ได้นะ
เอาน้ำออกก่อน
ได้ เป็นไอเดียที่ดี ได้อยู่ได้อยู่ โอ้
ขวดใหม่ไหมเนี่ย
ขวดใหม่จ้า
มันเข้าล็อกไหม
จ้า อู้ เดี๋ยวอันนี้เราจะแบ่งแกงนะเพราะว่าดูดิถุงเบ้อเริ่ม แต่แกงสักแค่หม้อนี้ก็พอละกิน2คนเนาะโอ้โห50 บาทอะเราดูดิไม่ต้องคั้นน้ำย่านางเลยอะแล้วแถมหน่อไม้อะเขาก็ต้มมาแล้วก็คือเราก็แค่เอามาแบบแกงได้เลยไม่ต้องต้มหน่อไม้แล้ว ประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราก็ใส่ผักหวานอีก มีผักหวาน เทน้ำเลย โอ้สะดวกสบายเนาะชีวิต นี่เราก็ได้อีก ได้แกงอีก บวบเรายังไม่ได้หั่นบวบหั่นบวบรอแล้วกันรอน้ำเดือด หั่นแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้เขียงบวบหอมนะเขาน่าจะเรียกบวบหอมหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะ ลืมใส่หอมกับพริก นี่หอมกับพริกแบบจุกๆหล่อน้ำเดือดเริ่มฟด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 แล้วใส่บวบเข้าไป บวบเราจะหั่นเล็กหน่อยเพราะว่าไม่ได้แกงอยู่บ้านเนาะเราแกงแบบหม้อเล็กอะ่ะเราต้อง <laughs> หั่นเล็กๆหน่อยอู้ยกระเด็น ดีนะไม่กระเด็นไปทางพี่อุ๋ยเมื่อกี้เต็มหม้อแล้ว <laughs> เพราะว่าเราต้องซื้อหม้อไซส์ที่ใหญ่กว่านี้มั้งหอมน้ำย่านางมากเลย เดี๋ยวรอบวบสุกมาปรุงรสกันจ้าปรุงรสแบบง่ายๆเลยเนาะมีแค่ปลาร้า น้ำปลาร้า เพื่อความนัว น้ำปลานิดนึงพอเพราะว่าเราใส่ปลาร้าเยอะ แค่พอหอม แล้วก็น่าจะขาดไม่ได้ก็คือ ผงวิเศษ ผงวิเศษนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ใส่รสดีไปสักนิดหนึ่ง ผงปรุงรสรสดีนะ จะนัวๆขึ้นเดือดปุดปุดปุด หอมมากนี่บวบสุกแล้วหน่อไม้สุกแล้ว เดี๋ยวชิมก่อน อยากให้ผู้ชิม
เป็นไง โอ้ฟ้าแลบข้างหลัง
อร่อยมาก ตอนแรกเหรอ
ข้างหลังฟ้าแลบเมื่อกี้
เดี๋ยวเรารีบแกงรีบกินเนาะคือฝนไปปล่อยแบบตอนมานะก็คือได้ feel ดีการแคมปิ้งก็ฝนไปปล่อยก็ดีนะแต่ว่าถ้าลมมาแรงๆแบบน่ากลัว
ผ่อนไฟแล้ว
มาชิมเดี๋ยวผ่อนไฟ
อือหือ ได้แล้วเนี่ย
ได้เลยไหม
ได้เลยอ่ะ
ได้เลยเนาะ
ได้เลยนะ
โอเค
ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วได้เลยเป็นยังไงแบบว่ามันไม่ได้ใส่ อันนั้นอะไม่ได้ใส่ข้าวเบื่อมันเป็นไงพี่อุ๋ย
รสชาติเหมือนกันแต่ว่ามันแค่ไม่ข้นเฉย
เนาะ แต่ว่าอย่างนี้ก็น่าจะซดง่ายๆเนาะ
ๆไร้ดี
มาใส่ ผักหวานใส่ผักหวานเข้าไป ผักหวาน โหลูกโดดต้องใส่อีกไหมเนี่ย ใส่ผักขะแยง แถมยังจะมีลูกโดดอีกนะ <laughs> ลูกโดดไปด้วย เพื่อความแซ่บความสวย นี่ หอม มา ใส่ไข่มดแดงของเราเลยจ้า ไข่มดแดงลงไปจ้าไข่มดแดงไม่อั้นจ้าใส่ไปเลยหมดจาน <laughs> นี่ น่ากินไหมพี่อุ๋ย
อืม
ได้อยู่นะได้อยู่นะนี่แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงเสร็จแล้วจ้าพร้อมรับประทานปิดแก๊สเลย มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ หวาน หอมผักขยัง ไม่ใส่ข้าวเบือไม่ใส่ข้าวคั่วก็ อร่อยนะ มันจะเป็นแบบอารมณ์น้ำใสๆแต่ว่ามันก็อร่อยอ่ะ ไข่มดแดงไข่มดแดง ว้าว อร่อยนะอร่อยเลยอ่ะ ภูมิใจ
มันไม่ข้นแต่ว่ามันรสชาติมันเข้มข้น
เฮ้ยอร่อยอ่ะสำหรับปออ่ะ หวาน ก็เดี๋ยวจะขอปิดทริปตะลุยตลาดลาวนะจ๊ะทริปนี้ได้ลองกินอาหารท้องถิ่นได้ลองกินอาหารตามฤดูกาลถ้าอยากให้ปอกับพี่อุ๋ยไปเดินตลาดที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนไปแคมปิ้งที่ไหนไปพักที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบา
ข้างหลังปอฟ้าแลบแล้วนะ
ย ฟ้าแลบแล้วเหรอ <laughs> กิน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 
กิน
กินเจอพริก
อ่ะ นี่ห
<laughs> จับให้จับให้
ม้อหมุนละ
หม้อหมุนหม้อหมุน <laughs> ไข่มดแดงจะอยู่ก้นๆนะ ตักลึกๆ